คราวนี้เราขอตั้งประเด็นนะครับขึ้นมาว่าคุณผู้ชมคิดว่าการมีเซ็กส์ก่อนแต่ง จำเป็น หรือไม่ ฟังดูค่อนข้างจริงจังนะฮะแต่ไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะครับ
บอกเลยว่า
โอ้มันเครียดนะ
คำว่าเซ็กส์ขึ้นมาทุกคนจะเครียดแต่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะผมหวังว่าพอดีเบตเสร็จอย่างน้อยคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์นะจากความคิดเห็นของพวกเราไปนะฮะเริ่มที่ธัญญาก่อนดีกว่านานๆทีจะเริ่มที่ธัญญา30 วินะฮะคุณว่ายังไงธัญญาจับเวลาครับ ไป
ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าที่คิดว่าการที่เราจะมีเซ็กส์ก่อนวัยอันสมควรเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายเลย การท้องก่อนแต่งการเกิดโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็การที่เราเนี่ยได้เป็นคนแรกของกันและกันในวันแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะกังวลว่าโอเค เรื่องเซ็กส์เราจะเข้ากันได้ไหมแค่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะศึกษากันได้ หรือว่าเรามาปรึกษากันเพื่อที่จะหาอะไรให้มันลงตัวที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเซ็กส์ก่อนวัยอันสมควรเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรแน่นอน
เอาละจบไปที่จบแล้วธัญญาตามมดดำบ้างดีกว่า อยากฟังจังเลยว่ามดดำจะว่ายังไง30 วิ เริ่มครับ
ไม่จำเป็นกลัวมากเวลามีเซ็กของเสร็จต้องพากันไปสวดมนต์ละมั้งกลัวมากเวลาพูดถึงเรื่องเซ็กนี่ตกใจมากเอาจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมีเซ็กก่อนแต่งหรอกแต่ถามว่าอย่าตอหลบตอแหลว่ามันห้ามได้ไหมคนเราเจอหน้ากันปุ๊บทุกวันนี้มันมองที่อะไรมองเป้าก่อนกันแล้วมองช่วงต่ำกันแล้วว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงคิดต่างๆนานากันแล้วบางประเทศขอบอกอย่าไปเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะฮะบางประเทศเคยถามเขาบอกว่าผู้หญิงคนไหนที่แต่งงานแล้วยังไม่เคยมีเซ็กมาก่อนเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้หญิงที่ใช้สมรรถภาพไม่ได้
เอาเหรอ
จริงๆคนเราเนี่ยถ้าสมมติจะบอกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นมันจะมีการทำแท้งกันเยอะแยะขนาดนี้เหรอ
จริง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 อ่ะแจ็คตาแจ็คดีกว่าคุณคิดว่านะครับการมีเซ็กส์ ก่อนแต่งงานเนี่ยถือว่าจำเป็นหรือไม่นะครับแจ็คจะตอบว่ายังไงให้เวลา30 วิว่ามาเลยครับแจ็คครับ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าผมเนี่ยแอนตี้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์มากเพราะว่านี่เรื่องจริงบอสเพราะว่าก่อนแต่งเนี่ยนะคะคือหรือแต่งเนี่ยผมอยากจะให้นึกถึงนิดนึงว่าเราควรจะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับผมแล้วก็ควรจะเขาเรียกว่ารักนวลสงวนตัวนะครับผมแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยควรจะเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับถ้าเรื่องแค่นี้เนี่ยอดทนรอไม่ได้เนี่ยเธอก็เลิกกันไป
แอนตี้ว่ะ
และอีกอย่างอนาคตเนี่ยเราจะได้ไปด้วยกันได้สวย ถ้ามันพลาดมานิดหนึ่งวัยรุ่นนะครับตอนนี้ดูผมอยู่นะครับอย่าเพิ่งมีเซ็กก่อนแต่งครับผม
ปุจฉาปุจฉา
รอดแล้วรอดแล้ว
เดี๋ยว
สอนตัวเองก่อนไหม
คุณพูดออกมานี่เนี่ยคุณเชื่อสิ่งที่คุณพูดไหม
ผมเชื่อครับเพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นว่า คนเราไม่หล่อแต่ใจผมหล่อมากเรื่องจริงนี่เรื่องจริงผมเรื่องจริงผู้หญิงถึงรักผมไง
โอ้ โห แล้วไปลงอ่างทำไมหนู
ก็นั่นนะ
ฮะลงอ่างเหรออ่างแตกเปล่า
โอ้อ่างเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ครับ
อ่างแตกเปล่า
<laughs> อ่างเก็บน้ำแถวปราจีนบุรีมาเที่ยว
เออ มาต่อกันเลยดีกว่าคุณมายุราบ้างดีกว่านะครับ
อ่ะทวนทวนทวน
คุณคิดว่าการมีเซ็กส์นะฮะก่อน แต่งงานเนี่ยมันจำเป็นหรือไม่30วิไปครับ
จำเป็นค่ะ แต่คำว่าจำเป็นนี้หมายความว่าเราจะต้องยืด
เนอะ
ความรู้สึกอันนั้นไปจนถึงคนที่เรามั่นใจว่าเราจะแต่งงานกับเขา
ครับ
จำเป็นที่ว่าไม่ใช่จำเป็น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 ทุกคนเลยไม่ใช่ใครก็นอนกับฉันได้ไม่ใช่จำเป็นนี่หมายถึงโอเคคนนี้เราตกล่องปล่องชิ้นแน่นอนเมื่อถึงวัยอันควรเพราะคนจะแต่งงานก็20กว่าขึ้นไปเราก็โต
นี่
อืม
เป็นผู้ใหญ่แล้ววันนั้นเราจะมอบกายถวายชีวิตให้กับคนที่เรารักนั้นก็ไม่ได้เสียหายนะคะแล้วถือว่าจำเป็นเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไง
หมดเวลาพอดีเลยอาตา
พี่ว่าจำเป็น
ตกใจนิดๆนะ
ตกใจไหม
เพราะผมนึกว่าคุณมายุราจะตอบว่าไม่จำเป็นนะ
<laughs>
มันทำให้ผมอึ้งนิดนึง
มันได้นะ อึ้งไหม
แต่ว่าดีอ่ะ
บอสครับ
อ่ะ
คุณเอาคำตอบผมไปหมดแล้วคุณมายุรา
อ้าว
<laughs> ถ้าผมจะพูดเลยเนี่ย
แล้วกัน
คุณวูดดี้
เป็นข้อสุดท้ายที่ไรไม่มีอะไรจะพูดเลยมา 30วิ
เออวันหลังให้ก่อนวันหลังให้ก่อน
พี่ย่าเป็นคนถามคำถามหน่อย
อ่ะคุณ วู้ดดี้คิดว่าการมีเซ็กส์ก่อนแต่งงานเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่
จำเป็นมากครับจำเป็นแต่มีข้อแม้แต่ต้องสวมถุงยาง
นั่นไงเห็นไหม
นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะ
ไม่ต้องกินยาคุม
และหรือต้องกินยาคุมแต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่คุณเจอใครคุณก็อยากจะปี้
อุ้ย
อุ้ย
หรือว่าอยากโทษทีอยากจะนอนอยากจะอัดเบียดเข้าตลอดเวลานั่นเป็นสิ่ง
ตกใจ
เออ
ที่ไม่ควรอย่างยิ่ง
ถูก
คุณจะต้องดูก่อนว่านี่คือคนที่คุณรักมากคุณอยากจะใช้ชีวิตด้วยแล้วค่อยมีเซ็กส์กับเขาแต่ต้องมีการสวมถุงยางเพราะคุณจะได้ test drive ด้วยในเวลาเดียวกัน
อ๋อ
บางคนด้วยของ หมดเวลานั่นก็อย่างนี้
มันต้องสวมทุกวันหรือเปล่า
ต้องสวมตลอดพี่ต้องสวมเอาจริง
Test drive อ่ะ
จริงเหรอ
ๆผัว เมียสมัยนี้ผมแนะนำว่าต้องสวมด้วยนะครับ
That's right สวมเหรอ
ถูก
ทำไม
จริง
เพราะจากสถิติอันนี้
อ่ะ
จริงจริง
จริงจังมากขอขึ้นเสียงหน่อยเลย
เหรอ
เขาไปค้นพบมาแล้วว่าคนที่ติด HIV กันส่วนใหญ่ทุกวันนี้คือผัวเมีย
คือ
ผัวเมีย
เมีย
อืม
เพราะว่า
สามีไปนอนกับคนโน้นคนนี้คนนั้นแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
ภรรยาคิดว่าสามีฉันโอ้ยดีเหลือเกินไม่นอนกับใครเลย
เออเลิศ
ปรากฏว่า
นั่นแหละ
เป็นโรค
มารู้เข้าอีกทีจั่วเลย
จั่วแม่นไง
ใช่เมีย
จั่วเจอเอด
เล่นปอบ
เลย
ใช่เมียจะเป็นเยอะ
ก็เนี่ย ก็บอกไว้นิดนึง
ผู้ชายต้องนั่นแต่เราเห็นเหมือนกันจริงๆนะ
พี่
ปัญหาของ
บางที
เราเห็นเหมือนกัน
นี่เรื่องเซ็กส์เนี่ยพูดตรงๆแต่ละคนเนี่ยคิดไม่เหมือนกันบางคน
ครับ
อืม
มีดาราคนหนึ่งอันนี้เราพูดไม่ได้พูดไม่ได้ไทย
ไทยหรือนอก อ่ะ
เป็นพระเอกเคยเป็นไม่ใช่เคย เกิดมาจากการเป็นพิธีกร
อุ๊ย
ทำไมเขาทำอะไร
พิธีกรหน้าตาดีกลุ่มเซตหนึ่งด้วยแล้วทุกวันนี้ก็เล่นละครทางช่อง
มีใบคำอยู่เหรอ
นั่นน่ะเขารู้
หนึ่งเนี่ย
แล้วยังไงแล้ว
แล้วแหละ
เขียนชื่อแล้วบอสเขียน
ยังไง
หุ่น
แล้ว
ชื่อ
ดีหุ่นดี
ยังไง
เขาว่าไง
อ่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ย พูดตรงๆคือเก็บตัวเองไว้แต่งงาน
เหรอ
โอ
ฮะ
คือ
้
อ๋อฉันรู้
คนในวงการจะรู้กันเลยว่าเขาเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะไม่มีเซ็กส์จนกระทั่ง
แล้วไง
ไอเดียว
วัน
ไปพูดทำไม <laughs> เดี๋ยว
เหมือนวันนั้นมาชาไง
ไปพูดทำไมอ่ะ
เดียว
ไม่ใช่เดียว
ใช่
ไม่ใช่เดียวไม่ใช่เดียวไม่ใช่เดียว
สากับฉันบ่อย
ไม่ใช่เดียวไม่ใช่เดียวเอาเป็นว่าพระเอกคนนี้เนี่ย พระรองคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ เขาผิดไหมเขาปรึกษาหลายๆคนในวงการ
ไม่ผิด
ผมนับถือเขามาก
ครับ
เขารอเลยนะธัญญา
ถ้าอย่างนั้นบอกชื่อออกไปไม่เห็นจะผิดเลย
ไม่
ฉันเคยพูดไปในรายการตีท้ายครัวแล้วเขามายอมรับกับฉันแล้ว
เอาเหรอ
เขามันปากมาไม่หรอกฉันน่ะปากมาปรึกษากับชีวิตฉันแบบพี่มดเนี่ยผมผิดไหมครับอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยไม่ผิดหนูแก่มากพี่ก็มองหนูลืมๆอยู่นึกออกไหมว่าหนูยัง virgin
เขาเคยพูดแล้ว
ในใจพี่ก็
ในละครถ่ายละครด้วยกันดาวเรือง
จริงๆ
แต่เขาพูดเมื่อ หลังไมค์เปล่า
ตอนนี้แต่งยัง
ยังไม่แต่ง
ฉันพูดออกตีท้ายครัวแล้ว
คนนั้นพี่ไม่รู้นะพี่ไม่รู้ว่าคนนั้นคือใครแต่พี่ว่าไม่จำเป็นหรอกเพราะคุณเป็นผู้ชายคุณจะต้องเที่ยวบ้าง
มันเป็นสุภาพบุรุษมาก
เที่ยวได้บ้างอ๋อเขาไม่ยุ่งกับแฟนใช่ไหม
เขายังไม่มีแฟนป่ะ
เขาเคยมีแฟนเขาเคยเป็นแฟนกับดารา
หรือถ้ามีแฟนก็จะไม่มีอะไรกันแต่งงาน
อ๋อนึกว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเรื่องนี้ผู้หญิงต้องอดทน
แต่ขอฝากไว้นิดนึงคือมันกลายเป็นเหมือนกับ เรื่องปกติสำหรับคนไทยก็คือมีเซ็กซ์แล้วไม่ใช่ถุงยาง จริงๆนะจริงๆนะอันนี้ต้องระวังนะครับ
มาดู SMS กันบ้างนะคะบอกว่าไม่จำเป็นเพราะความรักไม่ได้หมายถึงเซ็กส์
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง
แล้วก็มีไม่จำเป็นผู้หญิงควรทำตัวให้มีค่ามากๆ
นั่นจริงจริงชนีต้องมีค่า
อันนี้เห็นด้วย
ไม่จำเป็นการรักนวลสงวนตัวทำให้ดูมีคุณค่า
ถูก
อันนี้ถูก
ถูกเลย
ตื่นมาคุย